เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผม Coolerist จากไทยเกมวิกิและจอยสติ๊กและนี่คือวิดีโอซื้อดีไม่ซื้อดีของ Dying Reborn นะครับ เป็นเกม ที่โผล่มาบน PSN ได้สักพัก แล้วผมก็ เหมือนกับว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไร แต่เห็นมันเป็น bundle นะฮะ ก็คือมีทั้ง เวอร์ชัน PS Vita เวอร์ชัน PS4 แล้วก็เวอร์ชัน PSVR ด้วยนะ ผมก็เลย เอ้ย ดูมันจะคุ้มดีนะ พอไปราคาไม่สูงด้วยราคาประมาณ 880 บาท พอไปทำการบ้าน research ดูนิดหน่อยก็ปรากฏว่า มันเป็นเกมแก้ปริศนาบวกสยองขวัญนิดๆครับ ก็น่าสนใจมากสำหรับคนที่เทปซื้อดีไม่ซื้อดีก่อนหน้าเนี่ยผมทำ อะไรไปนะ 999 อ่ะ Nanori Game อ่ะ Zero Escape Nanori Game ก็มีคนชอบนะ แล้วก็อยากจะให้ทำซีรีส์นั้นยาวๆ ทีนี้ว่ามันแปลเหนื่อยมากนะ คือมันเหมือนอ่านหนังสืออะแล้วก็แปลทีละบรรทัด <laughs> ทีละประโยคให้ คนฟังเนี่ย ถ้ามีโอกาสจริงๆผมเล่นฉากจบไม่ครบทุกแบบนะ ก็อยากจะกลับมาเล่นเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาดู Dying Reborn ก่อนนะครับ เราก็เลือก New Game ปึ๊บ ลักษณะเกมมันก็ดูหลอนๆแปลกๆนะโผล่ขึ้นมาก็ มีคนที่สวมหัวปลาเว้ย มาจากไหนมายังไงก็ไม่รู้ ผมลองเล่นไปนิดนึง เกมเหมือนจะมี6 chapter นะครับ chapter 1 เป็น tutorial ก็จะสั้นกว่าตัวอื่น chapter 2 ตอนนี้ผมติดอยู่ที่ chapter 2 ปริศนาค่อนข้าง มึนงงน่าปวดหัวมาก แต่ว่าไม่เป็นไร เราจะมา เริ่มที่ section 1 Awakening Time กันเลยนะครับ Harbor Town Harbor Town นะครับ Once a bustling tourist town ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นเมืองที่แหล่งท่องเที่ยวที่พลุกพล่านนะ แต่ว่า ในวันนี้เนี่ย อ้าวอ่านไม่ทัน ยังแปลไม่ทันเลย ก็เหมือนกับว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรแบบนี้ อันนี้เรา ลืมตาขึ้นมาก็เจออะไรก็ไม่รู้ประหลาดประหลาด กดกากบาทเพื่อลุก
Oh, my head.
ปวดหัวเลยนะ
What a headache.
โอ้ยปวดหัวจังเลย ประตูปิด
What the hell is that? It smells horrible.
กลิ่นอะไรเหม็นจัง เลย
I think I'm gonna be sick.
เหม็นจนอยากจะอ้วก
That's right. The letter I received.
ใช่สิมันมีจดหมายที่เราได้รับโอ้ย
Yeah. It's Shirley.
เชอรี่
Shirley's in danger.
เชอรี่กำลังตกอยู่ในอันตราย
I have to find her now.
ฉันต้องหาเธอให้ได้เดี๋ยวนี้เลยนะ Welcome to Harbor Town คือเกมเนี้ย ด้วยความที่ว่ามันมี bundle หลายหลายเครื่องนะของ VR PS4 แล้วก็ Vita ผมได้ลองเล่น Vita ไป กราฟิกของ PS4 แบบดีกว่าแบบมหาศาลเลยอะคนละเรื่องเลย อ้าวมีร่มให้เก็บด้วย เฮ้ยตอนผมเล่น Vita ผมไม่เห็นนะเนี่ย ว่ามันมีร่มให้เก็บ มีทิชชู่ม้วน ก็กด X เพื่อสำรวจนะครับ โอ้แบบ แจ๋วอะ แต่ของ Vita นี่มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าไอ้นี่รู้ไหม ในเกมไม่มีอะไรของ Vita ใช้ฟังก์ชันเครื่องพวกหน้าจอหรือว่าไจโรนะครับ อันนี้มีนาฬิกา 6:45 18:45 นะปี 2005 นะ กลับหน้ากลับหลังได้สำรวจก็บอกว่านาฬิกาดิจิตอล 6:45 18:45 ข้างหลัง มีน็อตเหลืออยู่ตัวเดียว อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ก็ได้แหม เกมแก้ปริศนาเนาะ แล้วก็ที่พื้นมีเสื้อผ้าอาภรณ์ของใครก็ไม่รู้ อุ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ยของวีต้าไม่มีนะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ดีๆก็มีประตูไอ้มีลูกกรงลงมาปิดประตูเฮ้ยแจ๋วว่า คือ อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้นะสมัยตอนผมเล่น Resident Evil นะผมไม่มี เขาเรียกว่าอะไรอะ ผมสู้เกมสยองขวัญไม่ค่อยไหวนะคือเล่นบนวีต้ามันไม่น่ากลัวเท่านี้ไง ชิบหายละ ต้องกลับไปเล่นบนวีต้า มีทีวี มีลิ้นชัก ไม่มีอะไรเลย สำรวจประตู
Great! Here's a door.
มีประตู
Need to get out of here.
เราต้องออกไปจากที่นี่
Damn, it's locked.
บ้าจัง เลยมันมีกุญแจล็อก
There should be a key.
อ้าว มีเสียงแล้วก็ภาพมีตัดด้านซ้ายนะตัดไปมีรูป ตกลงมา
What's with these headaches?
Huh? Something fell.
มีบางอย่างตกลงมา
Poster.
โปสเตอร์เห รอ
Where the hell am I? I've got to get out of here.
มีอะไรเนี่ย Do not waste even one minute it's so ironic อ๋อ อย่าเสียเวลาแม้กระทั่งนาทีเดียว แล้วก็มีเศษกระดาษติดอยู่ ไม่รู้ว่าคืออะไร ที่รูปมีA head of screwdriver ครับ หัวไขควงครับ แต่ไม่มีด้าม ปริศนาพวกนี้ผมเล่นผ่านไปแล้วนะ บนวีต้านะ แต่ว่า จะเอามาเล่นให้ดูอีกที อันนี้มีผ้าม่านปิดอยู่ เปิดฟืดออกมา
Shaky table and this place is so strange.
เอาเสียงนาฬิกาปิดปิด
What's that noise?
เสียงอะไรเนี่ย
An alarm clock?
นาฬิกาเหรอ
How do I turn this stupid thing off?
เสียงน่ารำคาญชิบเป๋งเลย
Sound is irritating.
ปิดยังไงเนี่ย โอเค ดับไปละ สำรวจบนนี้นะครับ ล็อกนะครับ ต้องหาอะไรงัดเปิด กด L เพื่อเลือกเมนู เฮ้ย อันนี้ปริศนานี้ไม่มี ในวีต้าว่ะ เออ ดีแฮะ ได้หนังสือพิมพ์มา ก็จะมี moment เขาเรียกว่าอะไร เป็น memory เป็นไดอารี่นะครับ ก็จะบอกเรื่องราวของเกมอะไรอย่างนี้ อันนี้รูปที่มองไม่เห็นหน้า ขวด หมุน มีของอยู่ข้างใน กดขึ้นลงเพื่อเขย่า มีอะไรหลุดออกมา เป็นเหรียญ เก็บดิ เก็บไม่ได้ว่ะ โคมไฟ ไม่มีไฟ อู้ มอง อันนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ เขาบอกว่าเป็นแพทเทิร์น มองยากว่ามันคืออะไร แต่คือตอนดูในวีต้ามันชัดมาก มันคือเลข 1 1 5 5 6 6 5 4 4 3 3 2 2 1 จริงๆแล้วมันคือโน้ตเพลงครับ เนี่ยครับ มันก็จะมีคีย์อยู่ 14 โน้ตจะเป็นเพลง 14 โน้ตเป็นเมโลดี้ นั่นคือเมื่อกี้มันว่าอะไรนะ 1 1 2 3 4 5 6 6 5 4 4 3 3 2 2 1 โอเค Mother Favorite Melody ทำเพลงโปรดของคุณแม่มันเป็นเพลงกล่อมเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เราได้ครีมตัดเหล็กมา ในห้องนี้จะมีอะไรที่พอจะตัดได้ ก็คือไอ้กุญแจโซ่ตัวนี้นี่เองนะฮะ ปึ๊บ ตัดซะ แกลก ตัดได้แล้ว แต่ก็ยัง ไปไหนไม่ได้อยู่ดีต้องใช้เหรียญนะครับ ต้องใช้เหรียญหยอด เหรียญหยอดก็คือไอเหรียญที่ตกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะเรามีอะไรอยู่ในตัวบ้างตอนนี้ มีร่มมีกระดาษแล้วก็มีไขควง ใช้อะไรไขได้อะ เอ้านี่ ใช้ ไอหัวน็อตครับเอ้ยไม่ใช่หัวน็อตไอหัวไขควงไขออกมาได้ด้ามไขควง ทีนี้ว่า เราก็จะเอาไอ้เจ้าเนี่ย รวมเข้ากับด้ามรวมกับหัวได้เป็นไขควง ไขควง แมทธิว you smart มึงฉลาดนี่หว่า <laughs> โทฟี่นะ ของอย่างเดียวที่ใช้ไขได้ในห้องนี้ก็คือไอ้เจ้านาฬิกาพิศวงนี่เอง ไขซะ สิ่งที่อยู่ข้างในคือ กุญแจครับ เราก็เอากุญแจนั้น มาถือ แล้วก็ไปไขเปิดประตู เพื่อออกไปจากที่นี่ ไม่ใช่ละ ต้องให้ cursor มันตรง เปิดออกมาพลัวอิสรภาพ ไม่ใช่ เป็น กำแพงครับแล้วก็มีรูปครับ แม่ผมขอโทษ ผมยกโทษให้ตัวเองไม่ได้ ผมทนมันไม่ไหวอีกแล้ว ทำไมแม่ถึงทำอย่างนี้ ขอให้ทุกอย่างลงนรกไปให้หมด A photo find behind the door that show the rabbit door brutally torn กระต่ายโดนทารุณนะฮะ แล้วก็มีข้อความติดอยู่ด้านหลังมีสวิตช์ กดเปิด ไฟเปิด มันดีอย่างตรงที่ว่าแบบมันไอ้นี่นะ มันบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราจะได้ไปถูก พอไฟเปิดปุ๊บ ไปดูโคมไฟได้กระดาษมาอีกชิ้นครับ ชิ้นนี้มีเขียนคำว่า hour ชิ้นก่อนหน้ามีเขียนคำว่า minute แล้วเหลือไอ้ เก็บไอ้เนี่ยจะเก็บยังไง เปิดไอ้นี่เปิดยังไงวะ อ๋อต้องใช้คอย ต้องใช้เหรียญก่อนแต่ก็อย่างว่าเราเก็บไม่ได้ใช่ไหมฮะ เก็บไม่ถึงแต่เรามี ร่มอยู่ ใช้ร่ม เกี่ยวออกมาอันนี้ผมไม่รู้นะ คือมันเพิ่งมีในเวอร์ชั่น PS4 นี่แหละของเล่นของ Vita มันหยิบได้เลย ก็ดีนะ แปลกใหม่แปลกใหม่มีอะไรให้คาดเดาไม่ได้ แล้วก็เอาไอ้เจ้าเหรียญนี้ มาหยอดครับแกร็บ เราก็จะได้ ฟึบ อะไรก็ไม่รู้ทำความสะอาดมัน Time is a key to liberation เวลาคือกุญแจสู่ อิสรภาพ แล้วก็มีเศษกระดาษฉีกขาดแน่นอนเรามีคำว่า minute และเราก็มีคำว่า hour Time is key to liberation นาที ไปก่อนชั่วโมง เสร็จแล้วเราก็มีปริศนาตรงนี้อันนี้เป็นปริศนาที่ยากที่สุดแล้วล่ะ ในส่วนแรกนะครับคือมันจะมีตัวหนังสือ3ตัวให้เราขยับ ก็มี A B C D E F ตัวที่2เป็น A B C D E F เหมือนกัน ตัวที่3เป็น Q R S T U P ผมหาอยู่นานมากไม่รู้ว่ามันคืออะไร จนกระทั่งเรามาอ่านคำใบ้ครับที่เขาบอกว่าเวลาคือกุญแจสู่อิสรภาพในห้องนี้มีจุดเดียวที่มีเวลา คือไอ้นาฬิกาตัวนี้ ทีนี้ นาฬิกาบอกเวลาจริงแต่คำใบ้ก็คือว่า อะไรนะ นาทีมาก่อนชั่วโมง ก็คือถ้าเราดูผมหาจุดความเชื่อมโยงไม่ได้จนกระทั่งมานั่งคิดนานๆจนนาทีมาก่อนชั่วโมงก็คือ4 5ข้างหลังก็คือ18ก็คือนาทีมาก่อนตัวชั่วโมงชั่วโมงอยู่คือ18คือ6โมงไง แต่ เราก็มีสล็อตให้ใส่แค่3ตัวครับ แล้วมันจะใส่ยังไงมันเป็นตัวหนังสือ เรียงลำดับตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ4กับ5ก็คือ A B C D E แล้วก็ F นะครับเป็นตัวที่ A B C D E เฮ้ยเดี๋ยวดิ4 A B C D A B C D คือ 4 แล้ว 5 E นะก็คือ 45 กับ 18 อักษรตัวที่ 4 ของภาษาอังกฤษก็คือ D อักษรตัวที่ 5 ก็คือ E ส่วน 18 เนี่ย อักษรตัวที่ 5 ของตัวที่ 18 ของภาษาอังกฤษคือ R ครับ
That sound.
เลยทำให้ผมสามารถไขได้ฮะ
TV.
พอไขได้ปุ๊บทีวีติด
Holy shit. That TV just turned on and I know it wasn't me.
เฮ้ยมันติดได้ไง วะ เราไม่ได้เปิดซะหน่อย ก็มาดู
I am so sorry to see you here.
มีผู้หญิงอยู่ใน ทีวี
You must have been trapped by him. I can only talk to you in this way, but I will help you leave.
ฉันจะช่วยเธอให้หนีออกไป
Shirley?
เชอร์ รี่
Is that you?
เชอรี่นะครับ
Who trapped me here? Where am I?
Shirley?
ใครเป็นคนขังฉันไว้
No,
เชอรี่เหรอไม่ใช่
I'm not Shirley. You must get out of here now.
ฉันไม่ใช่เชอรี่ แล้วทำไมกล้องจะต้องส่ายไปส่ายมาด้วย
Something.
ออกไปจากที่นี่เร็ว
What the hell is going on?
ไม่งั้นจะมีอะไร
Where's Shirley?
เลวร้ายเกิดขึ้น ป
I don't have much time.
ระตูเปิดเองด้วย นะ
You need to protect yourself. The exit
ฉันมีเวลาไม่
is on the second floor.
มาก คุณต้องป้องกันปกป้องเขาเรียกว่าอะไรอะต้อง
Leave now, quickly.
Hold on! Don't go!
ปกป้องตัวเอง ช่วยตัวเอง
What is going on? I have to find Shirley as soon as possible and get her out of this place.
ฉันจะต้องหา เชอรี่ให้ได้เร็วที่สุด แล้วก็พาเธอหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ประตูแง้มเปิดเราก็เปิดครับ
Room 102?
ห้อง 102 เราถูกขัง
So I've been locked up in here.
อยู่ที่นี่เหรอเนี่ย
What's that on the floor?
มีอะไรเนี่ยที่พื้น
A letter. Wait a minute.
จดหมาย นี่มัน จดหมายที่เรา
Isn't this the letter that was sent to me?
ได้รับมา นี่นา
Yeah. It's the exact same letter Shirley sent to me asking for help.
เนื้อหาของมันก็ คือ
How did it get here?
Dear brother help me
Dear Matthew, help me.
พี่ออฟเขา เป็นพี่น้องกันช่วยฉัน
Please hurry.
ด้วย
Don't know how much longer I'll last here. In Last Harbor.
ฉันไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ อีกนานแค่ไหนที่
Last Harbor.
Last Harbor
I remember now.
แล้วก็จำได้ แล้ว
Wrong street. While I was looking down at the map,
ฉันไปผิดถนน แล้วก็โดน
then I woke up in this weird room.
จับมาขังแล้วก็ตื่นมาที่นี่นี่
This is a photo of us when we were kids in LA.
รูปนะครับ สมัยเราเป็นเด็กอยู่ที่
She and I are the only ones with a copy.
LA มีแค่เราสองคนพี่น้องที่
Anyway,
มีรูปใบนี้
she must be in trouble now. Shirley, please be okay.
เธอต้องกำลังลำบากอยู่แน่ๆเลยฮะทำไมประตูนั้นมันเป็นโอ้ อู้มีคน ค่อยๆปิดประตู ไอ้เหี้ย จบแบบนี้To be continue กันเลยทีเดียว ก็ นี่แหละครับ เกมของในเวอร์ชัน Vita ไม่เหมือนกับ เวอร์ชัน PS4 ซะทีเดียวนะ ผมว่าเวอร์ชัน PS4 ดูดีเลยแหละ ปริศนามันก็ดูดีขึ้น แล้วก็ดูแบบเนื้อเรื่องมันดู น่าสนใจขึ้นอินขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกม ตัว Dying Reborn อย่างที่บอกเกมมี 6 ตอนนะครับ อันนี้คือ section ที่ 1 มันจะสั้นที่สุด เพราะว่ามันเป็นเหมือน tutorial เป็นตัวบอก แต่ยิ่งเราเล่นลึกไปก็จะยิ่ง คลายปริศนาของเรื่องไปเรื่อยๆ นี่ section ที่ 2 Get Locked Up นะ ก็ถ้าใครที่ชอบเกมแก้ปริศนาที่มีอารมณ์สยองขวัญนิดๆนะ ผมว่าน่าสนใจมาก ราคาไม่แพงด้วยนะ เล่นได้ทั้ง VR ทั้ง PS4 ทั้ง PS Vita นะ เป็น bundle แต่ถ้าไม่อยากซื้อเป็น bundle ซื้อแยกได้นะครับ ของ Vita ซื้อแยกของ Vita ซื้อแยกของ VR ซื้อแยกของ PS4 แยกได้หมด แต่ว่าราคามันก็จะสูงกว่าไง ก็ประมาณนี้นะสำหรับ Dying Reborn ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า แต่ยังไม่สวัสดีเพราะผมมีของแถมเล็กน้อย ผม ปกติผมเป็นคนเข้า PSN ประจำอยู่แล้ว แล้วก็เข้าไปดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย ปรากฏว่ามีเกมใหม่ที่เตะตาผมมาก คือไอเกมเนี้ย Blue Reflection ชื่อเต็มมันคืออะไรนะ Blue Reflection The Girl Sword in the Phantom แต่มันเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่โดนภาพครับ ภาพมันสวยฮะ เจอช็อตนี้เข้าไปนี่อยากได้เลยนะฮะ มันเป็น RPG แหละดูทรงแล้วเนี่ย เห็นแล้วอยากเล่นเลยอะแต่ผมไม่มีข้อมูลอะไรกับมันเลยอะ ราคาเท่าไหร่นะ 1,900 นะฮะ นี่ครับเจอภาพ season pass เข้าไปครับ อยากได้ครับ แต่ โปรดสังเกตราคา season pass 2,805 บาท และตัวเกมขายเท่าไหร่ 1,900 มันคืออะไร ทำไม season pass แพงกว่าเกม และใน season pass มีอะไร ชุดว่ายน้ำ <laughs> ชุดกะลาสี ชุดนู่นชุดนี่ชุด maid <laughs> คืออยากได้นะ แต่ราคามันแย่จัง แล้วใครเป็นผู้จัดจำหน่ายครับ Koei Tecmo ครับเพราะฉะนั้นเรามี ความเป็นไปได้ที่เกมนี้จะออกมาในภาษาอังกฤษนะ เพราะว่า Tecmo Koei เขาปกติชอบทำเกมภาษาอังกฤษไง ก็รอกันไปนะ Blue Reflection นะ ถ้าใครมีข้อมูลก็ มาเล่าให้ผมฟังบ้างแล้วกันนะ ว่ามันเป็นเกมยังไงกันแน่นะครับผม ก็ วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เราพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ